หารอบแลงก็ได้อยู่เด้อค่ะ โอ้ บานเลย โอ้ ดอกนั่นนะ โอ้ เดี๋ยว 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 มาหารอบแลงก็ได้เห็ดรอบแลง มีดก็บ่ได้เอามา ห่วย โอ้ย สวยๆ แท้พุ้นนะ งามๆ แท้ ดอกบักใหญ่หนึ่ง มีดก็บ่ได้เอามานำ ดอกนี้เห็ดอุ่มตุ่มอยู่ ไปหาอีกกันเด้อพุ้น เข้าป่าหาเห็ดรอบแลงแล้ว เมือป่นแล้ว ไปอีกก่อน วิถีชีวิตชาวบ้าน หาเห็ด หาเห็ดกิน หาเห็ดกินแล้ว พอได้ป่น อยู่ตีนหนองนี่มันก็สิมีเห็ดเผิ้งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เคยได้เด้อเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเอามากินอยู่ตีนหนองนี่ มีน้ำนำ เป็นหนองน้ำ โอ้ เดี๋ยว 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 เห็นแล้ว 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 โอ้ เห็นแล้วสิข้ามไปเอา เป็นป่าหลังบ้าน ส่วนสามีเดินมาพุ้น ย่างดุมๆ มาแล้วสามี